อยู่หน้า
ไปหน้า
เสียหายครับยาวนะ
ไปนะตรงกลาง
จะไปจะไป
เดี๋ยวพี่
ของกลาง
แล้วก็ มากกว่า สี่สิบ คดีนะครับมากกว่า สี่สิบ คดีในท้องที่ราชบุรณะและทุ่งครุนะครับ การจับครั้งนี้จับตาม หมายศาลครับซึ่งเป็นหมายจับคดีบุกรุกปี ห้าสาม จับมาแล้วมาขยายผลก็ทราบว่า เคยก่อเหตุมามากมายหลายคดีโดยใช้จักรยาน ยนต์ที่อยู่ด้านหน้านะครับ เป็นการก่อเหตุทั้งจักรยานยนต์ที่ลักทรัพย์มาทำเป็นของผู้ร่วมแก๊งต่างๆนะครับก็
พอรู้ ชื่อรู้
รู้ชื่อครับชื่อนายอิ่มครับนายอิ่ม นายอิ่มเป็นผู้ร่วมแก๊งซึ่งหลบหนีไปนะครับแล้วก็ผมติดตามจับกุมดำเนินคดีต่อไป
สี่สิบคดีเราขยายผลได้เราใช้เวลานานเท่าไหร่
ก็เท่าที่ขยายผลมานะฮะในหนึ่งวันนี้ เออลองลองบอกได้ว่าทำที่ไหนบ้าง เอาคร่าวๆ
เดือนธันวา
เท่าไหร่แล้วตุลา
ธันวา
ธันวาเราร่วมกันกับใคร ใครขับใครซ้อน
สองวันแรกทำสองคนครับร่วมกับแบงค์แล้วก็เหลือทำเองครับ
ดังดังดัง
ที่ข้ามเรือไปฝั่งพระแดง
ของพระประแดง
แล้วโทรศัพท์
โทรศัพท์เขาก็จะเป็นขายพวกพวกกันหรือว่า ขายเพื่อนเขา
ใครเป็นคนไปขาย ใครเป็นคนไปขายพวกทองโทรศัพท์
ใครเป็นคนไปขาย
ชื่อตู่
อ๋อตู่นี่นะทั้งหามอไซค์ทั้งเอาของไปขาย
ตามเบี่ยงตัวนิดนึงขออ่าชี้เลยนะครับ
นี่แหละปัญหาสำคัญ
ผู้การคะแล้วของเราจะได้คืนไหมคะ
ของ เดี๋ยวเราติดตามติดตามไป ถ้ามันยัง
ฝากการด้วยแล้วกันนะคะ
ได้ครับ
เพราะทุกคนก็ทำงานมาด้วยความเหนื่อย เราก็มาเจอคนนี้มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะ ค่ะถ้าไงหนูก็ขอพึ่งตำรวจนะคะ
ได้ครับได้
ค่ะคงไม่ได้พึ่งโจรนะคะ
ไม่ละทรัพย์สินของพี่เป็นอะไรฮะที่โดนไป
สร้อยคอทองคำสามบาท ค่ะถ้าไงฝากไว้แล้วกันนะคะ
ได้ครับ
ค่ะจะได้ มันจะได้ไปอยู่ ในที่ของมันที่สมควรที่จะไปอยู่
ได้ยินยังนะ สำนึกยัง นะ
ก็เข้าออกเรือนจำมาห้าครั้งแล้ว ห้าครั้งแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ย
เอานะ
ชิงทรัพย์
ขอบคุณครับโอเคนะ
ผมก็เล่นด้วย
อันนี้ก็เป็นของกลางครับที่ ลักทรัพย์มา